สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ A to Z ชาวไร่ The Series โดยในคลิปนี้ผมก็จะใช้เวลาทั้งหมด 100 ชั่วโมงหรือ 4 วันเต็มๆ ในการเอาฮีโร่ G H I เข้าป่านะฮะ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องทำนะครับ โดยเฉพาะ Helen ป่านี้ อย่าไปหาทำเด็ดขาดเลยนะครับผม แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าตอนเล่นนี่ทรมานจ้าโดยในคลิปนี้ก็ตัวแปลกๆเยอะมากจริงๆนะอันนี้แกล็กเวสสายตีสดก็มาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็รบกวนทุกคนใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะฮะ และสำหรับใครที่พร้อมจะดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะ กิจกรรม Lucky Coin Season 2 Comeback แจก Poco X6 Pro และของ Limited มากมายดูรายละเอียดใต้คลิป และสำหรับฮีโร่ตัวแรกที่ผมจะเล่นในซีรีส์นี้ก็คือลุง Gildur นั่นเอง แล้วดูลุงทำหน้าเขาสินี่ครับผมมีอะไรให้ดูฮะ นี่ขีสีม่วงครับผม ก็ขออนุญาตขึ้นคำเตือนไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับผมว่าอย่าไปหาทำตามกันเด็ดขาดนะฮะ และนี่ก็คือ fight ใหญ่ครั้งแรกของผมในเกมนี้พุ่งเข้าไปอะภูเก็ตแล้วก็ตามด้วย ulti
งึกงึกงักงักมันเป็ดงึกงึกงักงัก
แล้วฉากนี้คือใบจันมาซ้อนสวยจ้าๆแล้วเก็บไป 2 ครับผม แล้วใครไหนเล่าจะรู้ได้ว่าเกมนี้ผมเล่น Gildur สายตีสดครับคุณผู้ชมฮะใส่ rune ตีเร็ว 3-2 แล้วก็ออกดาบแซดนี่แน่เนี่ยครับเพราะว่าการโจมตีครั้งที่ 4 ของ Gildur นะครับจะออกมาในรูปแบบอภูเกตนะครับผลักออกมาแล้วก็มี damage เวทด้วยนะฮะแถมยังสามารถติด critical ได้อีกนะโคตรเท่นะครับผม และนี่ก็คือการที่ตัวป่าวิ่งไล่ kill carry นะครับผมโดยปกติเนี่ยมันจะทำได้โดยง่ายดายนะ แต่ไม่ใช่กับ Gildur ฮะ ผมพยายามทุกวิถีทางแล้วครับเขาก็ยังไม่ตุยนะสำหรับไวเลตคนนี้นะ สุดท้ายก็ไปคาป้อมนะครับ แต่ว่าอดได้ kill นะครับน้องอาญาเก็บไป จากนี้ผมก็เดินมาช่วยเพื่อนตรงเลนกลางนะครับนี่ครับดูความพิ้วของลอเลี้ยวครับหลบเก่งนักเหรอนี่เนี่ยโดน ulti ไปหนึ่งทีครับ จากนั้นความหิวในจิตใจที่จะเก็บน้องซินิเทรียก็เกิดขึ้น แต่นั่นกลับทำให้ผมอยู่ในสถานการณ์อันตราย อันตรายตรงไหนครับคนภาค skill หนึ่งออกมาได้ชิวๆหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักเอาแล้วไงระดับแซดผมมาครับความบันเทิงเริ่มต้น เอาเลยครับได้เวลาไป fight ตามสไตล์ Gildur ตีสดกันแล้วนะครับผมแล้วใส่นัวใส่รัวไปที่ลอเลี้ยวมันหลบเก่งดีจริง หลบเก่งอะฮะนี่นะเออไม่ไหวเอาละครับแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวจะโชว์การ solo queue ไวเลตกันนะครับวงเล็บ solo queue แบบมีอาญาเกาะหัวนะครับผม flicker หนีดีจริงๆกลิ้งหลบไปอีก นี่นะเจอล้อหลอกครับจับล็อกขาแล้วอัพภูเก็ตเรียบร้อย แล้วยังไงครับไอคนพวกนี้อยากจะโดนด้วยเหมือนกันอย่างนั้นหรอนี่ครับเจอ step double อัพภูเก็ตไป เอ๊ะแล้วกู skill 2อะไรของกูเนี่ย ตีแก้เขินซะหน่อย เสร็จแล้วก็โกยกันเถอะครับ แล้วคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ว่ามีคนซ่อนอยู่ในนี้ แล้วใบจันกระโดดไปเก็บกับฟาดฟาดเรียบร้อยได้น้องซิเนเทียมา แล้วตัวนี้มันยังไงแพนด้วยแพนด้า นี่เอาละครับและเกมนี้ก็เดินทางมาถึงนาทีที่ 15 นะครับแล้วผมก็มีความฝันว่าอยากจะเล่น Gildur ดักพุ่มนะลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับและนั่นลูกค้าของผมเธอมีชื่อว่าซินเนเทรียในตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะต้องสลับเลือดผมแน่ๆแต่นั่นเขากลายเป็นกุ๊กไก่ว้า
มีอาญานี่มันดีจริงๆเลยนะครับ
ฉันละมันเคี้ยวเธอจริงๆเลยไวโอเลต
ดูเลือดมันไม่ยอมตาย
ลุงกิวไม่ยอมลุงกิวไม่ยอม
ว้าวไปดีครับน้องๆ
หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็มีการนัว fight กันอีกนิดหน่อยครับผมแล้วก็ชนะในที่สุดฮีโร่อักษร
<laughs>
G ตัวต่อไปก็คือแกล็กคุงนั่นเองและผมก็ขอเตือนอีกเช่นเคยว่าอย่าไปหาทำกันนะจ้าวัยรุ่นพลังแห่งปูหนีบอีปี
แล้วส่งสาวจะมาเลยค่ะคุณนะ
เรดเวย์และนี่ก็คือภาพที่คุณผู้ชมน่าจะหาดูได้ยากมากๆแก๊กเวทป่านาครอสถึงกับกุมกำมับกับสิ่งนี้
ช่วยกูด้วย
และใช่แล้วครับเมื่อเราบุกป่าเขานานเกินไปฝั่งตรงข้ามก็จะมาซ้อนกันเยอะมากๆพลังปูนี่หลังจากนั้นพวกเราเอาชีวิตรอดไปทางด้านตะวันตกจนกระทั่งมีฝั่งตรงข้ามหนึ่งคนหลงป่าเธอมีชื่อว่าน้องฉีและจะ flicker หนีไปไหนจ๊ะ
มานี่เลย
ลุมสแกมมันแค่สวยและนี่ก็คือแกล็กป่าที่จริงใจกำลังเก็บ objective ให้เพื่อนfeeling good
มีฉากดีๆแล้วก็ต้องมีฉากแย่ๆกันบ้างจังหวะนี้ผมพยายามจะดูดครับแต่เขาพิ้วเหลือเกิน
พลังแห่งปูนีบอกเลยว่าไม่ต้องขยับกันเลยครับ
จังหวะนี้
แล้วคนที่เล่นแกล็กเนี่ยจะพลาดการดึง buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามได้อย่างไรกันครับผม และเมื่อป่าทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันคำว่าศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีก็เชียร์และช่วยน้องแก๊กด้วยค่ะช่วยด้วย
ดูจุบจวบดึงเกตกครัชและในขณะที่ผมกำลังจะขึ้นรถกระป๋อกลับบ้านอยู่นั้นได้มีสาวน้อยน่ารักพุ่งตัวเข้ามาและบอกรักกับผม
เธอรักฉัน ฉันรักเธอ
ผมบอกคุณแล้วไงอารยาว่าผมไม่ได้ชอบคุณผมชอบใจเราอะไรวะเนี่ยผมจะส่งคุณไปสู่สุคติโอ้พระเจ้านี่ฉันฝันไปหรือเปล่าฉันรอดตายมาได้ถึง2ครั้งและทำไมครั้งที่3ฉันจะรอดไม่ได้มอบเธอไอสัตว์ เปิดของตอนนี้ให้ดูครับเกียนจาดและฉากนี้ครับทำให้ผมเห็นว่า ulti การดูดของผมนั้นมันช่างไร้ค่ายิ่งนักเพราะฉะนั้นแกลกตีสดเนี่ยแหละของจริงดึงมาแล้วก็ตีสด
ดูการฟาร์มของแก๊กดาบแซดอโพคลิปครับโอ้โห
และในฉากนี้ในเมื่อเราไม่มั่นใจว่าจะดึงใครโดนเพราะฉะนั้น skill หนึ่งและตีสดเนี่ยแหละคือของที่ดีที่สุด
เชียอะไรเนี่ยกูโดนแก๊กตีสด
แล้วคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าแก๊กสายนี้สามารถ1รุม3ได้แบบสบายๆวงเล็บก็
เชียอะไรซ่า
เห็นบับแดงแสลงในใจเอาเลยครับแล้วจังหวะนี้ดึงมาได้กดใบไปหนึ่งทีเพื่อนแช่แล้วตามด้วยลูเมีย combo และแล้วก็ถึงเวลาขึ้นบ้านของเราครับแก๊กตีสดไม่พลาดอยู่แล้วฮะแล้วฝั่งตรงข้ามฟิกมารวบตึงอัสลาฮึบดู
อย่าให้มันรอดไปได้นะฮะฟูยิงมันเลยสวยฮะ
มาเด้ตีสด ตีสดแล้วก็ชนะฮีโร่อักษร H ตัวแรกที่ผมจะเล่นก็คือฮายาเตะคุงนั่นเองนะฮะ
ซึ่งเอาจริงเนี่ยฮาเตะ rune Rampage ป่าเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับแต่ต้นเกมเนี่ยฟาร์มโคตรช้าเลยฮะต้องร้องขอให้ roam มาช่วยสักหน่อย
และในเมื่อเราฟาร์มป่าช้าทำไมเราไม่ลองมาฟาร์มฮีโร่ดูล่ะ
โดดมาชืบอ้าวไป last shot เพื่อนเฉยกูจังหวะนี้และในขณะที่ผมกำลังนั่งสู้ชีวิตกับการตี buff ฟ้าที่โคตรจะเบาในฮาเตะตอนเวล3นะครับ
อยู่ๆก็มีลำแสงสีแดงหันลำกล้องมา
กูตีมาแทบตายมึงยังมีเจตนามาขโมยกูอีกเหรอ
ไม่มีอะไรครับผมผิดเองครับพี่ผมขอโทษครับ
แล้วคือตอนแรกผมจะกลับแล้วแต่ว่าลังเลครับว่าจะช่วยเพื่อนหรือไม่ช่วยดีสุดท้ายก็เลยโดนนาคอสเล่นงานขาป้อมไปฮะฮายาเตะเนี่ยเราจะฟาร์มช้าแค่ช่วงต้นเกมนะครับพอเลเวลเยอะขึ้นเนี่ยจะสบายขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วฉากนี้นี่ต้องยกความดีความชอบให้กับลอริออนเลยครับยกสวยจัดๆผมนี่หมุนเพลินเลยแล้วก็ได้ทางฟอเรนติโนมาอีกหนึ่งครับแล้วมีใบจันมาซ้อนโอ้โหจะ perfect ไปไหนครับเพื่อนร่วมทีมบอกเลยว่าฉากนี้นี่หอมอร่อยยิ่งกว่าขนมปังปิ้งสังขยาร้านใส่นัวนะครับโอ้โหกูดูไม่ทันแล้วว่าเอฟเฟกต์ใครมีอะไรบ้างวะเนี่ยมั่วซั่วกันไปหมดเลยฮะจังหวะนี้แล้วผลจาก fight นี้มีเอลสูหลุดรอดไปได้ครับผมก็นึกว่าจะไม่เอากันแล้วอยู่ดีๆ mage กระโดดเข้าไปเฉยโอเคครับเรื่องแบบนี้ผมชอบอยู่แล้วอะไรแบบคาป้อมคาบ้านเนี่ยกดคงกดแข็ง
รอได้ไม่รีบหาฟู
และนี่ก็คือฮาเตะป่าเลเวล8นะครับเริ่มฟาร์มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม damage ต่อ creep เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับฟาร์มเร็วอยู่
และฉากนี้ผมอยากให้ทุกคนดูความไวในการซ้อมเพื่อน
เอ้ยซ้อนเพื่อนหรือเปล่านั่นแหละดูดีมาไวจัดนะแบบนี้ carry อย่างเราโคตรชอบครับปั่นไปเลยที่ฟอเรนติโนตามด้วยการปา skill หนึ่งแบบหล่อเท่ใส่ซาต้าฮะจากนั้นก็เกิดการกัดกันระหว่าง2ยอดนักปั่นครับโอมาปะทะโอเมก้าเอ้ยเอาจริงฮาเตะก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ปั่นได้นะผู้ชมว่ามีฮีโร่ตัวไหน skill แบบปั่นๆได้อีกไหมฮะลองคอมเมนต์กันมาหน่อยจากนี้ผมพยายามช่วยเพื่อนให้รอดตายจากฟอเรนติโนฮะแต่สุดท้ายเพื่อนของเราก็โดนซาต้าบินใส่ตัวแตกอยู่ดีครับผมก็เลยจับย่างกินซะเลยครับเข้าสู่ช่วงเลเวล13ครับตอนนี้คือฟาร์มไวโคตรหายห่วงเลยฮะที่สำคัญคือตอนนี้ rune Rampage ของผมทำงานโคตรดีแรงจัดๆแล้วคือเล่นมาทั้งเกมเนี่ยยังไม่ได้ขี่ใบจันไปแบบเท่ๆเลยครับก็เลยพิมพ์ขอเขาให้พาไปหน่อยสักรอบนึงแต่ขอไปได้แป๊บเดียวครับใบจันโดน shutdown ตัวแตกไม่เป็นไรครับผมรอได้จะรอคุณที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะครับเอาแล้วเพื่อนเกิดมาได้เวลาไปลุยกันแล้วครับผมเงี้ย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 อ้าวทำไมพากูมาส่งแค่นี้วะอันนี้คือผมไม่ยอมครับเดินตามแบบติดๆนะไปไหนไปด้วยเพื่อนนะ
ขอ ulti แบบเท่ๆอ้าว
ไอ้สัสเอ้ยโดนสกัดดาวลุ่งเฉยเลยครับผมมึงต้องตายโอเมก้าเอ้ยโอมาเอ้ยมองอะไรอยู่ซาต้าแน่จริงก็บินมาเลยเพื่อนอุ๊ยกูไปดีกว่าครับ
วันหนึ่งเรียกว่าสองฉันสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของนาครอสโอ้พระเจ้าฉันจะรอดไปได้อย่างไรมัน ulti ไปทางซ้ายสินะนี่แหละเจอจู
และนี่ก็คือ fight สุดท้ายของเกมนี้ครับผมนัวนัวรัวๆไปช็อตนี้ลอริออนยังคงยกสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชนะจนได้ครับผมเกมนี้จัดไป 21 เลยนะครับแต่ว่าย้ำอีกทีว่าไม่ควรทำตามนะครับผมเพราะว่าฮาเตะในช่วงต้นเกมเนี่ยมันฟาร์มช้ามากๆเลยนะครับอาจจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยยืนเลนกันลำบากสุดๆไปเลยนะครับเอาละครับและนี่คือหนึ่งในฮีโร่ที่โคตรอย่าหาทำที่สุดในซีรีส์ตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะครับผมนั่นคือเฮเลนป่านั่นเองฮะเอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมคือถ้าเป็นอย่าง Grakk ป่าหรือฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยก็จะยังพอมี skill ที่ช่วยฟาร์มได้นะแต่เฮเลนเนี่ย skill 2มันชิ่ง creep ป่าไม่ได้ครับผมการตีก็เบามากฟาร์มโคตรช้าครับโชคยังดีที่เรามีตีมี่แล้วก็อันนี้คือลิกเตอร์เขาเดินมาช่วยเราด้วยนะครับใจดีสุดๆไปเลยถึงเวลาที่ต้องเดินมาตอบแทนริกเตอร์ครับด้วยการมาเดินเป็นเพื่อนให้กำลังใจอย่าเรียกว่ามาช่วยเลย damage แทบไม่มีครับผมแล้วพอฝั่งตรงข้ามรู้ว่าเราเล่นเฮเลนป่าเนี่ยก็ต้องมาเวทอย่างแน่นอนครับใครจะยอมปล่อยให้เราฟาร์มอย่างสบายๆครับแต่ด้วยพลังกาวดักหนูของเลสเตอร์แล้วก็ trap ของลินดิตเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องหนีไปก่อนนะฮะเอาครับและนี่ก็คือ fight ใหญ่ครั้งแรกของทั้ง2ทีมนะครับเจอเฮเลนตีสดกันหน่อยไม้ซานี่ตีแน่ตีไม่เข้าเลยครับผมฝากลินดิตช่วยทำ damage ต่อด้วยกันแล้วกันนะฮะเห็นเฮเลนป่าไม่ได้ครับฝั่งตรงข้ามต้องเข้ามาคาป้อมกันตลอดนี่เจอตีมี่ flicker ตดไปหนึ่งทีฮะหลังจาก assist มานานก็เริ่มได้ kill บ้างแล้วครับผมอันนี้คือฟอเรนติโนเหมือนจะประมาทไปหน่อยนะครับเข้าป้อมรัวๆเข้าสู่ช่วงเลเวล10ครับตอนนี้เฮเลนเราเริ่มมี damage แล้วนะฮะ critical อยู่ที่700 กว่าแต่ต่อให้เราของเยอะขนาดไหนนะครับก็ไม่สามารถยิง damage สู้ลินดิตเพื่อนเราได้เลยฮะ
ก็แงอยู่แล้วนะสิวะ
เข้าสู่ช่วง late game ครับตอนนี้เรา critical อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับผมแล้วเกมนี้ก็ได้อานิสงส์จากความโหดของลินดิตครับทำให้ชนะไปในที่สุดและฮีโร่สัน I love you ที่ผมจะเล่นเป็นตัวแรกก็คือคุณแม่ Illumia นั่นเองเทคนิคในการฟาร์มไวก็คือเราจะ skill 1ทิ้งไปก่อน1ทีนะฮะพอ creep เกิดเนี่ยเราก็จะ skill เบิ้ลได้ฟาร์มเร็วนะครับผมและกูจะแนะนำทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินเวทป่าเองนะคะ skill 2 skill 1
มึนยันชาติหน้าตอนบ่ายๆครับบอกเลย
เดินออกจากป่าแบบสวยๆโดน stun ใครมันบังอาจทำคุณแม่กิ้วครับมิสแกรนตายซะ
มีนางนั่นด้วยค่ะมันนินทาพวกเรา
นางวีรานะเหรอได้เลยโอ๊ยผู้บ่าวมาเฮ้ยแล้วมึงเข้าไปลึกจังอ่ะกูจะช่วยยังไงวะเนี่ยฮะปล่อยตายไปก่อนนะวิ่งละกูแล้วจากนี้อยู่ดีลอริออนก็โดดเข้าไปเฉยเลยฮะแต่ผมว่า 2-1 แบบนี้ได้อยู่ครับหลอมๆกลับป่าโซน่ามาฟาร์มแบบสวยๆพลังแห่งมิสแกรนตู้
บังอาจมากเลยนะนาครอส
คิดจะมาเวทป่ากูอย่างนั้นเหรอฮะมึงเป็นไปไม่ได้หรอกนะยะ
คนดูถามตกลงจะพากแนวไหนกันแน่วะเนี่ย
ผมมีอะไรจะบอกครับทุกคนคือก่อนหน้านี้ไปเล่นเฮเลนป่ามาใช่ไหมมันเหมือนชีวิตผมตกลงไปในนรกอะทุกคนพอได้มาเล่นตัวที่มี damage แล้วแบบ ค่อยแบบมีความสุขหน่อยพลังแห่งเมสแกรนตู
มีไม่ตายวะนังนั่น
และนี่คือพลังแห่งคุณแม่ที่มี cooldown เยอะๆสามารถ stun รัวๆได้แบบนี้เลย
โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยเอาล่ะคุณแม่เบื่อจะเดินสวยๆแล้วค่ะอยากแว้นกับพี่แก๊ปบ้าง
โอ้โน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  จะไปไหนละจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยนี่เนี่ยมึนทั้งวันนะบอกให้
แล้วใช่เลยเมลินอย่างเราก็ต้องมีการทดสอบคุณแม่ลูเมียดักพุ่มฮะ
แต่คนเดินมาเป็นโอเมนี่สะบัดอย่างเอ้าทำไมมึงจับกูเร็วขนาดนี้ ไม่
ใครมันทำคุณแม่เมื่อกี้คุณแม่ไม่ยอม
นี่นางนี่แหละแค่นางวีล่า
ได้เลยเดี๋ยวคุณแม่จัดการมาเลยแก
จะว่าไป combo ใบจันกับคุณแม่นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
พุ่งเข้าไปชนแล้วก็สะบัด skill 2นะ
และนั่นน่ะจะหนีไปไหนล่ะนะครอสและนี่ก็คือ fight สุดท้ายของเกมนี้ครับจะไปไหนจ้าน้องอลิส
เดี๋ยวนะเพื่อนช่วยตีป้อมให้หน่อยก่อนที่ฉันจะตายนะครอสทุกอย่างมันสายเกินไป
ชนะจนได้ครับ
และฮีโร่อักษร I ตัวถัดไปก็คือคุณปู่อิกนิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวปู่แบกเองนะหลานๆและตาม step การเล่นป่าที่ดีเราต้องมาดักที่ buff แดงแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ใส่นัวมาเลยเพื่อนมีอร่อยยานไปให้หมด จะหนีไปไหนแล้วจ้า
มึงก็เอฟเฟกเวอร์เกิน
แล้วปัญหามันก็อยู่ที่ตอนจะกลับออกไปเนี่ยแหละน้องๆหนูๆ
ตอนแรกพวกเขาก็มีกันอยู่2คนจากนั้นก็มียอนมาแล้วมวยก็มีอะไรกันครับเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อันนี้คือผม skill พลาดนิดหน่อยแต่ก็เก็บสกัดมาได้ฮะ
บอกเลยว่าถ้ามีเพื่อนอีกสักคนมาช่วยนะ
ผมว่าน่าจะดีกว่านี้แล้วกูจะรอดยังไงล่ะ
ก็บอกได้เลยว่าอีกนิดนะครับแม้จะไม่ใช่ฮีโร่ที่ควรเข้าป่านะแต่เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ฟาร์มได้ไวมากๆครับผม
ดีกว่า Helen เยอะเลยนี่
มันก็แหง่อยู่แล้วหรือเปล่าวะ
แล้วจังหวะนี้หนูน้อยบวกแดงแช่แข็งได้ถึง2ตัว
ผมนี่วางมือจากการฟาร์มเลยครับมายัด skill ใส่ทางด้านของสกัดก่อน
มา แล้วลูกผู้ชายพันดี
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรออุ้ยโกง stun เยอะไปซ่า
เข้าสู่ช่วงเริ่มจะ late game ครับตอนนี้ทั้ง2ทีมนี่สูสีกันมากๆแล้วจังหวะนี้ครับ skill 1ไม่น่าโดนก็เลยใช้ skill 2เกี่ยวไว้ก่อนตอนนี้ยอนโคตร slow ครับเพื่อนจับมาหน่อยได้ไหม แล้วไงฝั่งตรงข้าม damage หลักหายไปแล้วครับแล้วนาครอสจะทำอะไรได้
และนี่เป็นฉากที่ผมได้แก้แค้นมวยครับมันโดน ulti ผมเต็มๆเลยตื้ม
และฉากนี้ผมพยายามจะเข้าไปช่วยหนูน้อยหมวกแดงแต่ลมหายใจของเธอนั้นก็ขาดสะบั้นไปซะก่อนแต่ดูเหมือนนาครอสยังไม่พอใจเขาอยากได้อะไรที่มากกว่านั้น
เอาอยากให้กูส่งกลับบอกก็ไม่บอกมาจัดให้เลยครับ
นี่มันยุคลุ่งโลดของอีกนิดป่าชัด
ๆฟอร์เรนเล่นมามือนิดเดียว สวยครับเฮ้ยไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหวมึงทิ้งกู
ไอ้ฟอรวยหัวเข็มกูเกลียดมึงมึงทิ้งกูได้ลงคอ
มาขอระบายอารมณ์ใส่ทางด้านของสกัดหน่อยฮะมาเด้ เลือดเราไม่ลดเลยทุกคนโคตรเจ๋งนะฮะจะหนีไปไหนจ๊ะ โอ้โหดูดิตีเราไม่เข้าอะครับ
และนี่ก็คือ fight ใหญ่ที่เลนขวาบอกเลยว่าเป็นการนัวที่สนุกมากๆครับผมแล้วฟอร์เรนมึงแอบอะไรอยู่นะ
มาล้ำเข้าไปเลยเข้าไปเลยมึงกลัวอะไรวะ ใส่นัวใส่นัว skill 2แล้ว skill 1ได้มาหนึ่งส่วนฟลอเรนติโน่ก็ตายคาป้อมไปเรื่องของมึง
ไอ้มวยชั่วแกคิดจะทำร้ายหนูน้อยหมวกแดงไม่มีทางซะหรอก
เอาละครับตอนนี้ตัวเกมก็ผ่านไปที่17นาทีแล้วนะครับผมอันนี้ผมพยายามทำตัวเป็น carry นะครับตีป้อมให้เพื่อน
และแล้วไซตามะผู้น่าเกรงขามก็เดินเข้ามา
โทษทีนะลมผมล้างไว้ได้นะตายซะเถอะไซตามะคุง
แล้วก็ชนะในที่สุด
ฮีโร่อักษร I ตัวต่อไปก็คืออีชานั่นเอง
บอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้ผมไม่ได้จับมาประมาณ3ปีแล้วมั้งเนี่ย
พูดตรงๆเลยว่าตั้งแต่เกมเปิดมาผมไม่เคยเอาอีชาเข้าป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วสิ่งที่น่าประทับใจก็คือเฟอร์บอลเนี่ยช่วยตี creep ได้แรงมากๆเลยฮะฟาร์มเร็วจัดและนี่ก็คือการดักพุ่มซิลที่ buff แดง
ว่าแต่มันเวล4ได้ไงวะเนี่ย
และเนื่องจากซิลเป็นฮีโร่ที่มีความพลิ้วมากๆผมก็เลย
ไม่สามารถใช้ ulti ย่ำกระหม่อมเขาไว้ได้
อดึงว่าวไปหนึ่งทีคำถามก็คือเราอยู่ลึกขนาดนี้แล้วโดนปิดขนาดนั้น กูจะรอดยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยพวกฉันมาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง
อ้าวเพื่อนเรามาเยอะอย่างนี้ก็สวยนะสิครับเอ้ยแล้วตีสดตีสดเฟอร์บอลโอ้โห flicker หนีซะงั้นเข้าสู่ช่วงเลเวล7ครับเฟอร์บอลตี800เลยนะเนี่ยแต่เหมือนจะไม่ได้ตี800ทุกครั้งนะครับผม และนี่คือชะตากรรมของกบน้อยผู้น่าสงสารเขาโดนนินจาแห่งหมู่บ้านโคโนเฮะเก็บไปแต่ว่าศพต่อไปนั้นจะเป็นผมหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้หรือยังถ้าคุณผู้ชมกดแล้วผมจะรอด
แปลงร่างได้อะไรครับจังหวะนี้ฮะ
แล้วหลังจากที่ผมดีใจได้อยู่2วิหลังจากนั้นผมก็เริ่มเล่นอีชาได้เข้ามือมากขึ้นยิ่งเล่นก็ยิ่งมีความมั่นใจรวมถึงสกอร์ของทีมก็เริ่มกลับมานำฝั่งตรงข้ามอีกครั้งแล้วคือฉากนี้ผมเก็บนาตาย่าได้ double kill นี่ยิ่งเหลิงกันไปใหญ่เลยฮะทีนี้ก็ห้าวเลยครับดันอยากไปลองงัดกับฮาเตะดูโดนคุไนบิดเข้าหน้าไปดิจังหวะนี้แต่ว่าเฟอร์บอลผมก็ตึงอยู่นะที่แกฟาร์ม buff ฟ้าต่อเฉยฮะดูน้องหัวนะเร็วจ้าอันนี้ก็เป็นศึกแห่งการจุก skill นะใคร skill ว่าวเยอะกว่านี่ถือว่าแพ้นะเอาแล้วผมหลบได้2 skill ฮะแล้วเขาก็หลบ ulti ผมได้เหมือนกันแต่ไม่สามารถหลบการโจมตีของหมีผมได้ฮะแล้วตีอย่างแรงอ่ะคุณผู้ชมดูฉากนี้ฮะกบเข้าไป flicker รวบสวยจ้าผมส่งน้องหมีไปตบครับผมแต่ข้อเสียก็คือทีมเราเนี่ยไม่มีวาวไฮครับ damage DPS ก็เลยดูเหมือนจะขาดไปนะฮะโอ้โหแล้วดูการนัวกลางวง fight ของซีลครับอึดจัดๆครับคุณผู้ชมแล้วนี่คือบทสรุปของ fight นี้ครับนาตาย่าเนี่ยเก็บเพื่อนผมหมดเลยฮะเหลือเพียงแค่เรา2คนอีกแล้วนะผมก็พยายามจุก skill ครับผมแต่ว่าดันมีไฮเตะมาเพิ่มอีก1คน และก็แพ้อันนี้คือผมค้างคาใจมากครับขออีก1เกมแล้วและนี่คือพลัง stun ของอีชากับโอเมก้านะบอกเลยว่ามึนแบบรัวๆครับไม่ต้องไปไหนกันแล้วโอ้โหมีทาร่ามาช่วยอีกไม่น่ารอดแล้วเพื่อนเกมนี้ผมเริ่มจับจังหวะการวาง ulti ได้ค่อยใช้แม่นขึ้นหน่อยเกมที่แล้วนี่ว่าวกันไม่พักเลยฮะและเหมือนนายจะไม่เข็ดนะเพนคุงเจอโอเมก้างัดดากหน่อยเป็นไงล่ะและนี่คือฉาก Skibidi of ความน่าสงสารของเพนคุงฮะพุ่งมาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยตัวแตกแล้วอันนี้คือถ้าไม่หมั่นไส้จริงๆก็น่าจะโยนแล้วล่ะฮะคือมันต้องรอให้นัวๆก่อนไหมเพื่อนค่อยโดดมานะอะไรนะถ้าล็อกของฉันนะไม่สามารถขังวิญญาณของนายได้งั้นเหรอ
เฮ้ยรอดตัวไป
และด้วยพลังทีมเวิร์คของพวกเราครับ
เกมนี้ก็เลยชนะไปในที่สุด
และฮีโร่สอนไอตัวสุดท้ายก็คืออิกกี้คุงนั่นเองนะฮะตกลงเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ใครรู้คอมเมนต์มากันหน่อยนะซึ่งถ้าจะเล่นอิกกี้ให้ดีเนี่ยเลเวล2เราควรจะรีบ gank เลยครับผมถีบ stun แล้วปา skill 1รัวๆแทบจะไม่มีใครต้านทาน damage ได้ฮะแต่เท่าที่ลองคืออิกกี้ฟาร์มค่อนข้างช้าครับเพราะว่า skill 1เนี่ยมีจำกัดและไม่สามารถใช้ skill 2เพื่อปาแบบ unlimit ได้นะฮะและนี่ก็คือ fight ใหญ่ครั้งแรกของเกมนี้แล้วพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยทำไมกูมาอยู่กลางดงตีนแบบนี้แล้ววะ โอ้พระเจ้าแล้วกูจะรอดไปอย่างไร
ไอ้มวยเมื่อกี้มาปิดกูเหรอฮะ
ลาวิวไอ้นี่มันเล่นลึกจึกปากแอนเนตเธอน่ะไปเกิดใหม่ไป และนี่คือ combo ที่โคตรจะดีกบรวบ ulti อิกกี้ตูมและในขณะที่ผมอยู่ในทุ่งหญ้าโซวาน่าเพื่อดักล่าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม
แล้วคือเพื่อนทีมผมมากันอย่างเยอะครับมากันทั้งตี้โอ้โหนัวจัด
แล้วนั่นเจ้าหมาตัวนั้นนายจะวิ่งหนีไปไหน
แล้วฉากนี้คือผมกำลังวิ่งมาช่วยเพื่อนครับแต่ว่านาตาย่าก็ฉีดมวยแตกไปพร้อมกับสกอร์ triple kill สรุปความได้ว่าเพื่อนทีมผมนั้นเล่นกันโคตรเดือดแล้วเกมนี้ก็ชนะไปในที่สุดครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ A to Z ชาวไร่เดอะซีรีส์คลิปนี้
ซึ่งถ้าตัวไหนเกลียนเกินไปก็อย่าไปหาทำตามกันนะครับ
สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยและถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ